เดือด บอสบิ๊กฟาดแรง บาร์โฮสไปหนักหัวใคร ฝึกแสดงความยินดีกับคนอื่นเขาบ้างนะ คนอิจฉาอาจจะไม่มีความรู้ ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กเดือดมากค่ะพี่น้อง การเปิดบาร์โฮสมันไปหนักส่วนไหนของผู้ใด หูจักหัดแสดงความยินดีกับคนอื่นเขาแหน่ คนที่เขาประสบผลสำเร็จในชีวิตจะได้เจริญ งานบาร์โฮสคือหนึ่งอาชีพ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ใครจะว่าอะไรปล่อยเขาไป เดือดคักเดือดแฮงค่ะพี่น้องเอ้ย บอสบิ๊กถึงขั้นกับพูดไม่หยุดเลยพี่น้อง สูนแฮงกินข้าวอยู่กะเว้า เว้าว่าจั่งใดไปฟังคลิปกันเลยจ้า
ถ้าบาร์โฮสไปหนักหัวใครก็บอก เดี๋ยวเราความมันทุกบอกให้ มันหนักแต่ว่าปวดข้อนะ
หนักหรืออิจฉา
บ่อิจฉาหรอกอาจจะไม่มีความรู้นะอาจจะไม่มีความรู้ว่า เปิดบาร์โฮสมันไม่ใช่ <laughs> พวกงานดาราเขาจะเปิดตึมตึมตีกำไรจะเป็นเดือนละจักสิบล้าน สมองกลับ สมองไหลไหลจะสมองไหลไหลหัดยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นบ้างเกิดเป็นคนน่ะ จะสอนอะไรอย่างหนึ่งนะ เราเกิดเป็นคนมาเนี่ย เราต้องหัดแสดงความยินดีกับคนอื่น อันดับแรก คนอื่นได้ดี เราต้องยินดีด้วยเขาจะไปอิจฉาคนคนได้ดีนะการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยอันดับแรกเราต้องเป็นจิตใจเราต้องโอ้เขาเขาเห็นจังสีจังสีตัวนี้ เพิ่นมาจังสีจังสีตัวนี้เพิ่นจังไปจังสีจังสีจังสีชื่นชมเขาก่อนแล้วตัวเราจะมีความสุข ในใจอยากมาพอตาย แต่ไปไม่ได้ แล้วก็เป็นว่าเป็นสุปทีไป อาจจะติดด้วยเรื่องภาระแน่บ่มีขอบมีขั้วเขาว่าอะไรติดเข้ามาไม่ได้ไม่ว่า แต่หัดยินดีกับคนอื่น ถ้ามันเป็นเรื่องผิดผิดอ่ะ มันเปิดไม่ได้หรอกเธอ มันเปิดไม่ได้หรอก
นั่นล่ะค่ะ คือจั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาได้เว้าเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ชาวเน็ตต่างมาลงความเห็นค่ะ บอกว่าจริงค่ะ หัดแสดงความยินดีกับคนอื่นบ้าง เห็นเขาได้ดีแซะกัดเขาตลอด ทั้งที่เขาหาเงินช่วยส่งค่าเทอมลูก อิจฉาแล้วคนเก่าดีกว่าทุกอย่าง ใหม่เต้นแต่ท่าลิงเป็นอย่างเดียวเนาะ เบี้ยวกะอิดสิ ใหม่ดีแต่ปากว่าซั่นค่ะพี่น้อง หมายถึงไผอันนี้บ่รู้เด้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นเขาทำธุรกิจอะไรก็ปัง พวกอิจฉาก็จะทุกข์ เพราะมีไฟอิจฉาสุมทรวงตัวเองออกร้อนว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคนมันไม่อิจฉามันไม่นินทาหรอก มันจะอยู่เฉยๆไม่สนใจ แต่นี่มันร้อนไงต้องหาเรื่องแซะเรื่องจิกตลอดเว เวทนาจริงๆ ตัวเองไม่มีปัญญาทำได้แบบเขา โอ้สวาแน่ เดือดร้อนหอดนำเขา เขาทำธุรกิจเขาได้เงิน ปากบ่อยู่ซื่อๆว่าซั่นค่ะ นี่ก็คือคอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันคือหนึ่งในการประมูลดื่ม ห้าห้า แบบนี้ผิดไหม มีลูกสาวด้วยว่าซั่นค่ะ มันขี้อิจฉาเขาไง ทำไม่ได้แบบเขา โดนแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง อดสวาในบอร์ด คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าปังปังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ฟังอย่าไปแคร์คำพูด คนทำดีที่สุดแล้วรวยๆจ้า นะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันก็จริง เปิดบาร์โฮสมันหนักหัวไผ เขาเปิดกันทั่วโลกจ้า อย่าจ้องแต่จะว่าเขา เพราะตัวเองไม่มีปัญญาทำได้ ทำได้แต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าซั่นค่ะพี่น้องนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เอฟ ซี ชาวเน็ตบอกว่าเพิ่มสาขาอีกเลยลูก ให้คนไปอุดหนุนเยอะๆ เพิ่นว่า คนที่ไม่ชอบเพราะเขาไม่ชอบเกย์ เรื่องของเขาเราชอบทุกอย่างแล้วจะเป็นเกย์แล้วทำไมเพิ่นว่านะคะเนาะ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอิจฉาบ่น้อ เห็นทางนี้รวยอ้าวรวยเอา เฮ็ดหยังกะปัง บัดเจ้าของงานกะบ่มีแล้วก็อิจฉาตัวว่าซั่นค่ะพี่น้อง สะออนนำเพิ่นเด้ว่าซั่นบอสบิ๊กจะแม่นเพิ่นเก่งว่าซั่นค่ะพี่น้อง คนที่พูดก็ได้ยินว่าสิเปิดได้ล่ะค่ะ คำพูดคำแรกก่อนที่จะเอ่ยถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใช่แล้ว รู้จักยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นให้เป็น อย่าแบกแต่ความริษยา เพราะแสดงถึงชีวิตจริงๆ ไม่มีความสุขเหมือนภาพที่ออกสื่อว่าซั่นค่ะ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เอามาเว้ามาตอนสู่พี่น้องได้ฟังกันเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ออกมายังบ่ถึงปีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีกิจการหลายแห่งเกิดขึ้น น้องมีอยู่มีกินอบอุ่น หันไปทางนั้นมีแต่ดิ่งลงว่าซั่นค่ะพี่น้อง แม่นดราม่าเขาเปิดเอาเงินคนรวย คนมีตังค์ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คนพวกนี้ไม่มีความเจริญหรอกจ้า มีแต่ตกต่ำทุกที่ว่าซั่นผิดกับเราเลยครับ บ่ต้องไปแคร์เด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ ชอบคำพูดของบิ๊กมากเลยค่ะ ป้าอยู่อเมริกาว่าซั่น ใช่แล้วต้องหัดแสดงความยินดีกับคนอื่นเขาบ้าง เพิ่มสาขาออกไปเยอะๆเลยค่ะบอสบิ๊ก อดสวาเน่ว่าสันมันอิจฉาจ้าว่าสันนี่คือคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามาอ่านสู่พี่น้องได้ฟังกัน หลังจากที่บอสบิ๊กเนี่ยเล่ากะกินข้าวไปนำล่ะค่ะพี่น้องเว้าความในใจไปนำบอกว่าเปิดบาร์โฮสนี่ มันไปหนักหัวผู้ใดว่าซั่น บอสบิ๊กเลาเดือดแรงค่ะ บาร์โฮสไปหนักหัวผู้ใด ฝึกแสดงความยินดีกับคนอื่นเขาบ้างเด้อว่าซั่นเนาะค่ะ อย่ามัวแต่อิจฉาริษยานะคะเนาะ ซึ่งบาร์โฮสนี่มันคือธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย ยุคสมัยใดแล้วน้อว่าซั่นค่ะพี่น้องเอ้ย ไผไผก็เปิดว่าซั่นดาราเขาสิรวยเขาสิมีรายได้เดือนละสิบล้านบ่ว่าซั่นนางผู้ใหญ่บ้านว่าค่ะพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาเขามาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่าจริงค่ะ บ่งบอกได้เลยว่าคนขี้อิจฉา มันคือธุรกิจถูกกฎหมายยุค ห้าจี แล้วค่ะ อย่าโบราณหลายอย่าอยู่แต่ในกะลา ถ้าผิดกฎหมายดาราไฮโซเขาจะเปิดทำไม อย่าแสดงความโง่จ้า คอมเมนต์ต่อมาอยากทำนะคะ แต่พอดีมีลูกผู้หญิงว่าซั่นค่ะพี่น้อง ก็เขาทำไม่ได้เหมือนบอสบิ๊กไง อิจฉาแหละดูออก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปานนั่นว่าจบแค่นี้ว่าซั่น ปากพูดเรื่องเขาบ่จบบ่เซาเลยน้อ พูดให้มันคิดเด้บอส พวกสมองไหลว่าซั่นค่ะพี่น้อง คนมันหัวโบราณจ้าบ่รู้จักหัดยินดีนำคนอื่นเขาดอก อย่าไปใส่ใจกับคนแบบนี้ขยายสาขาเพิ่มเลยจ้ะบอส ได้ได้แล้วนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ต่างเขามาให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเด้อว่าอย่าไปหัวซ่า อย่าไปแค่เปิดสาขาเพิ่มโลดบอสปังมากๆเลย นี่ล่ะค่ะผู้ใหญ่บ้านแล้วเดือดแฮงค่ะพี่น้องจนต้องมาโพสต์คลิปฟาดเดือดแรงมากๆค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดมีความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าถูกบ่สามารถคอมเมนต์ลงมาในใต้คลิปมาคอมเมนต์สู่กันฟังได้เด้อสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ